นพรัตน์ไม้หอมครับ รับบทเป็น พระราชโอรสทีคาวุตัดเปลี่ยนกับ พระเอกดวงเด่นลูกเด่นดวงครับ
ท่านดู ลิเก เฮฮาเหมือนดู ตำรา เล่มหนึ่ง มีทั้งโศก มีทั้งซึ้ง มีทั้งหึง มีทั้งห่วง มีทั้งคนดี คนชั่ว อยู่ในตัว ละคร ทุกวรรครส บทกลอน ช่างแน่นอน หนักหน่วง แต่พอลิเก ปิดฉาก เราคงต้องจาก แฟนๆแต่เรื่องจริง ที่ชายแดน ยังสุดแสนเป็นห่วง ทุกๆผู้นำของไทย เราต่างมีใจ สามัคคี เราอยู่ดี กินดี เพราะบารมี ในหลวง คอยปกป้อง ผองภัย ให้ชาวไทย ทั้งปวง
ครับและนี่คือพระเอกนพรัตน์ไม้หอมครับ รับบทบาทเป็นพระราชโอรสทีคาวุ
โตแล้ว ฉากเมื่อกี้ยังเด็กอยู่แวบเดียวโตเลย นับว่าเป็นบุญของราชบุตรที่องค์พระประมุขให้ความสงสารรับรางวัล เชิญพระเอกนพรัตน์รับรางวัลในด้านซ้ายนะฮะ จากพี่สาวเดินทางมามอบรางวัลให้
ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับขอบคุณคณะท่านเจ้าภาพนะครับที่
ครับผม
จัดหานพรัตน์ไม้หอมแล้วก็ศิลปินในทำงานมาทำการแสดงนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
รับแบรนด์ไปด้วย
ครับคุณมาช่วยผมยกแบรนด์นะครับ
ขอบคุณนะครับที่นำ วิต้านะครับมอบให้กับนพรัตน์ไม้หอมนะฮะ
หอมหน่อยครับหอมหน่อย
หอมหน่อย หอมนานๆก็ได้ไม่เป็นไรครับ
คุณพ่อจะหอมหรือเปล่าครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพ่อ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
วันที่ 18 นะครับพบกับงานไหว้ครู ท่านอาจารย์หอมหวนนะครับงานมี3คืนด้วยกันนะครับ17
ครับ
18 19ทีมงานนพรัตน์ทำการแสดงวันที่ 18 นะครับที่ วัดป่าเลไลนะครับบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ครับวัดป่าอะไรบางกรวยนะครับแถวพระราม 5